สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กลางน้ำนะคะ ที่พาลุยเข้าไปพุละไปเทียงหน้าพุ พาลุยน้ำ โอ้ยยานหล้มยานโทรศัพท์เปะระวัง พามาดูน้ำท่วมค่ะ อยู่นี่เป็นที่สูงที่สุดของแถวนี้ ก็ไม่รอดนะคะ น้ำขึ้นมาจนได้ พาลุยน้ำนี่ค่ะนี่ พาลุยน้ำเข้ามาเบิ่งเคาะงูน้ำท่วม พามาดูน้ำท่วมอีกแล้ว ช่วงนี้กำลังฮอตกำลังฮิต คุณอะเทงหน้านะที่ไปเบิ่งเทงหน้านะน้ำท่วมเลิกซ้ำใด โซนแม่ค่อยอันนี้ฮะโซนน้อง น้องเพิ่นอยู่นำแม่เพิ่นปลูกปาล์ม แบ่งให้เอ้ยเลยโง่ครึ่งหนึ่ง เพิ่นยังบ่ปลูกหมด น้ำก็มาท่วมค่ะนี่ ปาล์มน้อยยันตายอยู่ดอกค่ะ ข้าวนี่ไม่เหลือแล้วข้าวน่ะ ท่วมหมดแล้ว น้ำไหล ต้นมะม่วง มะม่วงป่าอันนี้เป็นมะน้ำท่วมเด้อบัดใดแท้ สังเกตธรรมชาติ บ่กล้าย่างเข้าไปไกลเด้นี่ นี่อะไร คุณอะ น้ำพลายน้ำขุ่นมากบ่เห็นหุงบาดนี่ ต้นมะม่วงป่าต้นนี้มันบ่เคยเป็นมะจักถือตั้งแต่ค่อยเกิดมาบ่เคยเห็น มีปีนี้ละเป็นจนงาหัก งาหักลงมาเลยมันดกคัก อันต่อไปก็สิสังเกตว่า ปีใดน้ำสิท่วมมะม่วงอันนี้มันเป็นมะ กับพี่น้อง <laughs> สำคัญธรรมชาติมันก็บ่งบอกอย่างเฮาหลายๆอย่างอยู่เด้เนาะ เฮาก็สังเกตเอา ถ้าไม่สังเกตก็จะไม่รู้เนาะ ว่าคือเลิกถ้าเป็นเพียงหัวเข่าเลย โอ้เหลวมากวะตื้นๆบ่แม่นเนาะ โอ้ยบ่เข้าไปบ่ฮอดดอกเถียงหน้านี่มันมืน ย่านล้มบ่ได้เอาโทรศัพท์ไว้ทั้งเทิงซะ เนี่ยนะเขางู เพราะกลัวน้ำท่วมแล้วเขายืนอยู่กลางน้ำเด้อตอนนี้ วิสัยกลับไปถ่ายให้เบิ่งหันเดมื้อนั้นถ่ายคลิปช็อตหัน ยังบ่ทันได้ท่วมมื้อนี้ท่วมแล้วตัวนี้ เคาะหญ้าเคาะเฟืองเอาให้งูให้ควายกินหั่นละ อันนี้ก็เครื่องปั่นหญ้ายังไม่ย้ายออกไปอีกเดี๋ยวน้ำก็มิด นั่น ผุนท้องผุนมันเลิกผุนท้องผุน ป้ายุค่าจะเหลือน้อยๆหนึ่งจะลิบละ ก็สิท่วมหูยื่นมือประมาณนั้น นี่เสียงน้อยก็ได้ บ่เคยเห็นมาเกือบสิบปีแล้ว มะม่วงอันนี้ก็บ่เคยเป็นอีหลีมาเคยเกิดมาเขาบ่เคยได้กินเลยมะม่วงป่า มะม่วงป่า อันที่กินหอมๆไหม มันเหลือแต่เคาะงูน้อยเดียวเนาะอันนี้เนาะ กระทังกระถึงเพิ่นว่าเมนจังน้อยก็ไหลไปพูนแล้วเพิ่นน้ำเก็บแล้วบัดนี้ เถียงนานั่นก็อยู่บ่ได้แล้วล่ะมันรอด น้ำไหลลอดพื้นแล้วคุณ อันหูมันห้านาทีต้นมะเพชรต้นมะฮุ่ง งวยหมดแล้วคันพวกอยู่ต่ำๆเนี่ยไม่ยั่งดอก ไม่เหลือ ถ้าเอาอะไรบ่ทนน้ำมามันก็บ่เหลือเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ยืนอยู่กลางน้ำนะคะ โทมพอสำนี้กะพอสำนี้เฮากะ มันทีโน่นนะมันก็แปลกอยู่ ว่าทีลุ่มๆมันก็โทมที่สุปีหั่นแหละแต่มองนี้มันบ่เคยโทม มันก็มาโทมค่ะ จ้า คลิปนี้ก็พอแค่นี้เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่รับชมค่ะ กดไลค์กด เลิฟกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ